pH 7.14 ช่องเล่านิยาย ขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter 11.
แทบหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียวกัน
เตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ การต่อสู้ การทารุณทรมาน เนื้อหามีความโหดร้าย แบบเห็นอวัยวะ มีตัวละครน้องที่เสียชีวิต มีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศ การค้ามนุษย์ มีการแบ่งชนชั้นอัลฟา เบต้า และโอเมก้า หรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เฟลิกซ์ถูกรวบกายอุ้มขึ้นเตียงอย่างรีบร้อน ไม่รีรอ ริมฝีปากเย็นดั่งก้อนน้ำแข็งของเงือกหนุ่มก็บดจูบลงบนปากของเขาอย่างรุนแรง ขบกัดและดูดกลืนของเหลวรสหวานหอม เหมือนอย่างทุกครั้ง ทว่ารอบนี้นั้นต่างออกไป เขาขึ้นคร่อมร่างของชายหนุ่ม สองมือไม่ยั้งรอ ฉีกกระชากเสื้อของมนุษย์ใต้ร่างจนขาดลุ่ย
ฮ่า เฟลิกซ์ ข้าอยากกลืนกินเจ้าไปทั้งตัวเลย
ยามนี้ข้างด้านนอกท้องฟ้ามืดครึ้ม ดั่งพายุกำลังมาเยือนในไม่ช้า แต่บนเตียงนอนขนาดใหญ่ที่คละคลุ้งไปด้วยกลิ่นอายของฟีโรโมนในห้องพัก สองชายหนุ่มไม่สนสิ่งใด พวกเขาหลงอยู่ในสัญชาตญาณและต้องการเพียงอยากผสมพันธุ์
อืม ร้อน มันร้อน
เฟลิกซ์บิดตัวดิ้นอยู่ใต้ร่างของเงือกหนุ่มด้วยความรู้สึกวาบหวาม เมื่ออินิกมาหนุ่มผู้มากไปด้วยกามอารมณ์เล้าโลมร่างกายอันรุ่มร้อนของเขาอยู่ ตวัดปลายลิ้นเรียวแหลมเลียลากไปทั่วทั้งลำตัว ขบกัดทิ้งรอยฟัดและกลิ่นกายของผู้ล่าราวกับเป็นการประกาศการจับจอง
เฟลิกซ์ เจ้าอร่อยมาก
ร่างกายของเฟลิกซ์มันร้อนอย่างกับเตาผิง ทำให้คนที่ตัวเย็นอยู่ตลอดแทบรู้สึกเหมือนกำลังถูกหลอมละลาย
อืม
มนุษย์ผู้ควบคุมตัวเองไม่ได้สั่นสะท้านเรียกหาการถูกเติมเต็มที่ช่องทางด้านล่างกระตุกรัวเมื่อใช้นิ้วสอดสัมผัสมันลื่นไหลจนเปียกเยิ้มนี่ก็นานมากแล้วที่เฟลิกซ์ไม่ได้ใช้ช่องคับแคบที่ด้านหลังของตนเองสนองตัณหากับใครอื่นและตอนนี้เขาก็พร้อมต้อนรับใครสักคนเข้ามาเติมเต็ม
นั่นเจ้ากำลังทำอะไรอยู่
เจ้าของดวงเนตรคู่งดงามทอแสงมองลอดไปยังใต้หน้าอกของตนเองเห็นเจ้ามนุษย์ไร้สติกำลังนอนด้วยท่าทางล่อแหลมใช้นิ้วสอดเข้าสอดออกที่ช่องทางด้านหลังของตัวเอง เฟลิกซ์หายใจหอบด้วยความทรมานโอเมก้าที่อยู่ในช่วงฮีทนั้นมีความต้องการเรื่องอย่างว่าที่รุนแรงไม่ต่างไปจากผู้ล่าในช่วงติดสัด อยากกระหายไม่สนเหตุผลสติเลือนรางควบคุมตัวเองได้ยากโหยหาการถูกสัมผัสทุกอย่างที่รุมเร้าเฟลิกซ์อยู่ในตอนนี้ต้องการใครสักคนมาดับความใคร่
เจ้าดูทรมานจัง และข้าเองก็เหมือนกัน
ความเปียกแฉะที่มีเสียงน้ำดังออกมาดึงดูดให้เงือกหนุ่มผลุบกายลงไปมองไกลๆน้ำสีใสที่ถูกรบกวนเริ่มขุ่นขาวและเกิดฟองเหนียวยืดติดเปื้อนไปทั่วฝ่ามือของเฟลิกซ์เงือกหนุ่มจ้องมองอย่างสนใจเลียริมฝีปากตัวเองดั่งกำลังจินตนาการในรสชาติของมัน
เฟลิกซ์ ข้าขอลองชิมได้หรือไม่
ยิ่งมองจุดสงวนที่แข็งตัวอยู่ด้านในกางเกงก็กระดกแล้วกระดกอีกเขาจึงเอ่ยขออย่างไม่รู้สึกระอายปากแต่ก็ไม่รอคำอนุญาตจับฝ่ามือของอีกฝ่ายมาลิ้มรสที่ไม่เคยได้ลิ้มลอง
อืม มันสกปรกนะ
ปากบอกสกปรกแต่ก็ไม่อยากจะชักมือออก
สกปรกงั้นรึ ข้าไม่เคยเห็นว่าส่วนใดบนร่างกายของเจ้าเป็นเช่นนั้นเลยสักนิด และสิ่งนี้ก็หวานอร่อยกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก
เป็นอีกหนึ่งรสชาติแปลกใหม่ที่เพิ่งเคยได้สัมผัสแต่ทว่าที่เปื้อนอยู่ฝ่ามือมันไม่เพียงพอเคลย์จึงก้มลงไปอย่างด้านล่างที่มีปริมาณน้ำมากกว่า
ทำอะไรน่ะ อย่าเลียตรงนั้น อืม
กล้ามเนื้อทุกมัดบีบตัวมันเองอย่างกระทันหันเมื่อถูกเจ้าตัวที่เคยแต่ดูดเลือดมาตลอดก้มดูดของเหลวอย่างอื่นที่ไม่ใช่โลหิต
เฟลิกซ์ สิ่งนี้ของเจ้าหวานมาก
ใต้อวัยวะจุดสงวนที่แข็งจนปวดเกร็งของเฟลิกซ์ถูกเคลละเลงลิ้นควานกินน้ำจนสะอาดเกลี้ยงไม่เว้นแม้แต่คราบที่เปื้อนน่องขาหรือหยดลงบนผ้าปูเตียงก็เก็บเลียจนหมดไม่มีหลงเหลือ
อืม เจ็บจัง
เฟลิกซ์หมายถึงเสาของตนที่ตั้งชี้เพดานห้องอยู่เขาจับลูบและถูกปลายนิ้วมือลงบนหัวอวัยวะอย่างเมามัน มันปวดเพราะสารคัดหลั่งที่อัดแน่นอยู่ข้างในมันต้องการการปลดปล่อยออกมา
ตรงนั้นก็มีน้ำอยู่ด้วยงั้นสินะ เอ๊ะ
ทุกการกระทำดึงดูดความสนใจของเคลยิ่งนักครั้งนี้เขากระเถิบขึ้นด้านบนเพราะน้ำด้านล่างไม่หลงเหลือให้เขาดื่มกินแล้ว
ข้าขอชิมได้หรือไม่
เขาพูดก็จับมือเฟลิกซ์ที่กำลังเล่นสนุกกับของตัวเองออก
ไม่เอา ห้ามดูดเลือดตรงนี้ เพราะมันจะเจ็บมาก ข้าไม่ทำให้เจ้าเจ็บหรอกเฟลิกซ์
ถ้อยคำนุ่มนวลฟังเสนาะหูราวกับถูกเป่ามนต์คาถาให้หลงเชื่อใช่มันไม่เจ็บหรอกเพราะเคลไม่ได้ต้องการจะสูบเลือดจากท่อนลำนี้แต่เขาต้องการน้ำที่ไหลออกมาจากหัวเสา
เฟลิกซ์ เจ้างดงามเหลือเกิน
สัมผัสริมฝีปากเย็นประทับจูบลงบนปลายแท่งเนื้อร้อนเฟลิกซ์สะดุ้งตอบเล็กน้อยด้วยความกลัวผสมความสะท้านเคลที่ก้มหน้าอยู่เหลือบตาขึ้นมองก่อนจะหลุบหน้าลงไปเอาแก่นกายของชายหนุ่มเข้าปากตัวเอง
อืม
ลิ้นยาวเกลียวพันไปรอบแท่งผงกหัวรูดขึ้นลงอย่างลื่นไหลอีกทั้งมือที่อยู่ใต้ร่างก็บดช่องทางด้านหลังที่แห้งไปแล้วจนกลับมาเปียกแฉะอีกรอบทว่าด้วยความที่เล็บของเขามันยาวเคลก็เกรงว่าความแหลมคมจะเข้าไปบาดเนื้อนุ่มนิ่มด้านในของเฟลิกซ์จึงกระทำการกัดเล็บตัวเองทิ้งก่อนจะสอดนิ้วเรียวเย็นเข้าไปแหวกว่ายด้านในอย่างสุดแรง
อย่าจับตรงนั้น ไม่ไหว ฉันจะแล้ว
ภายใต้ความสุขสมจนตาลอยค้างในหัวอันขาวโพลนของเฟลิกซ์ก็พึงพินิจขึ้นมาว่าไอ้เงือกเด็กที่มีอายุแค่19ปีทำไมมันถึงได้ดูช่ำชองเรื่องพวกนี้ดีนักนะช่างสวนทางกับใบหน้าสวนทางกับการกระทำทุกอย่างที่ดูใสซื่อ
งั้นหรือ ลงมาเลยสิเฟลิกซ์ของข้า
เครที่ช้อนตามองใบหน้าของคนที่ดิ้นเร่าอย่างทรมานเพราะเป็นภาชนะรองรับน้ำอย่างเต็มใจและในไม่ช้าน้ำสีขาวขุ่นที่อัดอั้นอยู่ในกายของเฟลิกซ์ก็พวยพุ่งออกมา ปริมาณของเหลวที่ควบแน่นมานานหลายสัปดาห์เก็บไม่หมดจนล้นทะลักปากของเงือกหนุ่มไหลหยดย้อยเปื้อนเปลือกท้องน้อยของเฟลิกซ์
ไอ้บ้า นายกลืนมันทำไม
เสียงกลืนน้ำอึกใหญ่ดังชัดเจนจนเจ้าของน้ำสะดุ้งตัวด้วยความตกใจน้ำสีขาวขุ่นที่มีกลิ่นเหม็นคาวแค่ได้กลิ่นก็แทบอยากอาเจียนออกมาแต่สำหรับเคลย์มันคือรสชาติชั้นเยี่ยมที่มากไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร
นี่ข้าไปอยู่ที่ใดมา ถึงเพิ่งได้รู้ว่าน้ำของเจ้าจากตรงนี้มันรสเลิศมาก <laughs> อย่า มันสกปรกนะ
เคลย์ไม่เพียงแต่กลืนของเหนียวนุ่มในปากแต่ยังใช้ลิ้นทำความสะอาดคราบน้ำที่เจิ่งนองอยู่บนท้องน้อยของเฟลิกซ์ให้อีกด้วย เจ้าของน้ำตกใจแล้วตกใจอีกพยายามใช้มือฉุดรั้งก็แล้วแต่อีกฝ่ายก็ไม่ยั้งจะฟังกันเลยสักนิด
เฟลิกซ์
เคลย์ที่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องอย่างว่ากับใครแต่เขารู้จักความรู้สึกนี้ดีโดยสัญชาตญาณของเงือกความรู้สึกที่หัวใจไหวแรงราวจะระเบิดออกมาร่างกายที่เคยเย็นอยู่ตลอดเวลาออกร้อนวูบทั่วผิวหน้ารู้สึกกระสับกระส่ายดังถูกอะไรบางอย่างมากระตุ้นแม้มีสติแต่ก็ยากที่จะควบคุมความต้องการได้เคลย์จึงปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกของธรรมชาติที่สร้างมา
ฮ่า ทำไมมันไม่สงบลงสักทีล่ะ
โอเมก้าหนุ่มที่คิดว่าสำเร็จสุขสมไปครั้งหนึ่งแล้วความกระสันจะเพลาอาการลงบ้างแต่แท่งมหัศจรรย์ของเขากลับตั้งแข็งขึ้นมาอีกรอบและเขาก็กำลังเล่นสนุกกับมันอีกแล้ว
เฟลิกซ์ อะไร เรียกอยู่ได้ ช่องทางนี้มีไว้สืบพันธุ์ใช่หรือไม่
เคลย์จับต้นขาของชายหนุ่มกางออกใช้นิ้วแหวกอย่างรูนุ่มที่ยังปิดไม่สนิทดี
หา ข้าอยาก
เงือกหนุ่มปลดสายกางเกงลงควักอาวุธประจำกายแท่งใหญ่ออกมาดูขาวสะอาดสะอ้านชวนให้หลงมองเหมือนหน้าตาอีกทั้งยังแข็งตัวจัดจนน้ำสีใสหยดยืดเชื่อมเป็นสาย
ใส่สิ่งนี้เข้าไปในตัวเจ้า
เงือกหนุ่มหมุนปลายจอบไปที่ช่องทางสืบพันธุ์ของเฟลิกซ์ที่มันกระตุกเรียกหาลงน้ำหนักกายดันลงไปในโพรงภาชนะได้ครึ่งหนึ่งคนใต้ร่างก็ร้องครวญครางออกมาเหมือนจะเป็นจะตาย
ฮื เจ็บ ฉันเจ็บ
ด้วยความที่ไม่ได้ใช้ช่องทางนี้มานานผสานกับแท่งเนื้อของอีกฝ่ายที่มันไม่เพียงแต่ใหญ่แต่ยังยาวจนเฟลิกซ์เกร็งหน้าท้องขึ้นมามองอย่างรู้สึกผวา
ไอ้บ้า มันใหญ่ขนาดนั้นเข้ามาไม่ได้หรอก
ในตาสีดำขลับ สายน้ำแห่งความกลัวไหลอาบแก้มใบหน้าที่เห่อร้อนดูบิดเบี้ยวสุดจะทรมานกระนั้นแล้วก็คลั่นเนื้อคลั่นตัวจนแทบจะเป็นบ้า
ข้าไม่เคยเห็นน้ำตาของเจ้าเลยเฟลิกซ์ เพราะรู้ว่านั่นหมายความว่าเจ้ากำลังเจ็บปวด และข้าก็ไม่อยากให้เจ้ารู้สึกเช่นนั้น แต่ทำไมกัน ตอนนี้ข้าถึงไม่รู้สึกเห็นใจเจ้าเลยสักนิด
ในช่วงเวลาที่อยากกระหายจนหน้ามืดตาลายน้ำตาของเฟลิกซ์ไม่ได้ทำให้เงือกหนุ่มรู้สึกเห็นอกเห็นใจแม้แต่น้อยแม้เคลจะเป็นเงือกที่สุขุมและใจเย็นกับทุกเรื่องทว่านิสัยแบบนั้นเขาไม่มีกับเรื่องแบบนี้ ตามมาด้วยการประกบจูบลงริมฝีปากที่ส่งเสียงร้องระงมอย่างไม่หยุดพักต่างคนก็ต่างดูดดื่มรสชาติของกันและกันป่านจะหลอมละลายไปพร้อมกับท่วงท่าที่กอดรัดกันแน่นทุกการตอบสนองของทั้งคู่ล้วนเป็นไปอย่างธรรมชาติ เฟลิกซ์ไม่เคยคิดเลยว่าความสุขมันจะอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้เขาไม่เคยจินตนาการเลยสักครั้งถึงการถูกเงือกในร่างมนุษย์มากระทำชำเราร่างกายตัวเองแม้ความจริงมันยังตรึงตราชัดอยู่ในหัวว่าอีกฝ่ายไม่ใช่มนุษย์ปกติทั่วไปแต่เขาก็ไม่อาจยับยั้งความต้องการของตนเองได้ทั้งสมองและร่างกายต่างก็ละทิ้งเหตุผลไปจนหมดสิ้น ช่วงเวลาอันสุขสมแทบสิ้นสติไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเพื่อประกอบการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น เคลที่ก้มหน้าก้มตาทำลูกเดียวโดยไม่พูดอะไรมาตั้งแต่เมื่อกี้เกร็งใบหน้าด้วยความหายใจไม่ทันเขารู้สึกปวดหนืบบริเวณปลายนั่นเป็นสัญญาณว่าใกล้จะถึงเส้นชัยอยู่ลอมลอ
เฟลิกซ์
เสี้ยววินาทีนั้นเขากัดฟันแน่นเมื่อน้ำปริมาณมากที่อัดอั้นอยู่ในกระบอกเนื้อพุ่งออกมาทุกหยาดหยดถูกส่งเข้าไปในช่องสืบพันธุ์ของเฟลิกซ์ไม่มีเล็ดลอดซึมออกมาให้เห็นแม้แต่หยดเดียวกินเข้าไป จงกินเข้าไปให้หมดจงรับความปรารถนาของข้าไว้อย่าให้หกออกมาแม้แต่หยดเดียว ในตาของเงือกหนุ่มสะท้อนแสงสว่างออกมา พรรณนาถึงมนุษย์ใต้ร่างว่าจงรับสิ่งที่เขามอบให้จงกลืนกินเข้าไปและจงเป็นของเขาเสีย จะว่าไม่ให้เล็ดลอดออกมาแม้แต่หยดเดียวก็คงจะไม่ได้เมื่อเคร ที่เพิ่งเสร็จสุขสมแรกไปไม่คิดชักของตัวเองออกซ้ำยังส่งแรงกระแทกลงไปอีกรอบจนน้ำที่หลั่งไหลอยู่ในช่องท้องของเฟลิกซ์ก็ชอกออกมา มันสุขสมจนเอ่ยออกมาฟังไม่เป็นคำพูดในตาของเฟลิกซ์ที่เห่อร้อนเมื่อมองเครที่เส้นผมหลุบปกใบหน้าเขายื่นมือเข้ามาสัมผัสข้างแก้มของอีกฝ่ายฝ่ามือร้อนระอุเรียกร้องความสนใจให้เครชะงักสิ่งที่กระทำอยู่
เจ้าชอบมันไหมเฟลิกซ์
เบาแรงลงก็กระชับฝ่ามือข้างแก้มเข้ามาพรมจูบอย่างอ่อนโยนมองมนุษย์ผู้งดงามใต้ร่างที่ก่อลมพายุในใจเขา
ชอบ ชอบมาก
เฟลิกซ์รู้สึกถึงของเหลวที่หลั่งไหลอยู่ช่องท้องของเขามันอัดแน่นจนรู้สึกอยากจะล้วงออกมาแต่ก็ทำไม่ได้เพราะเครไม่ยอมถอดถอนออกจากร่างกายเขาสักทีเชื่อมคาไว้เช่นนั้นและกระทำต่อโดยไม่หยุดพัก
ข้าก็ชอบมากเหมือนกัน
จังหวะของบทบรรเลงรักเริ่มขึ้นอีกรอบและต่อเนื่องยาวนานไปจวนฟ้ามืดเกิดพายุฝนตกกระหน่ำยันฟ้าสางของอีกวันที่ดวงอาทิตย์สาดส่องผ้าม่านลากยาวกินเวลาไปนานเกือบ3วันเต็มพวกเขาเหมือนสัตว์ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่อยากกระทำแต่เรื่องอย่างว่าไม่กินไม่นอนแม้จะรู้สึกหิวและเหนื่อยมากแต่จิตใจก็มุ่งแต่จะเอาแต่ความสุขทางกายมีสุขอย่างไร้การป้องกันโดยไม่ได้คิดคำนึงถึงผลที่จะตามมาว่ามันอาจเปลี่ยนชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ไปตลอดกาล คัด NC นะคะตอนนี้คือเรามีการเปลี่ยนคำเพื่อให้เหมาะสมเนาะในการเอามาพูดในช่อง YouTube ค่ะแล้วก็จะมีตัดบางท่อนที่มันโจ่งแจ้งเรื่องอย่างว่ามากเกินไปนะคะก็ถ้าเกิดใครรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันขัดใจจังเลยแนะนำไปสอยอีบุ๊กของไรเตอร์ได้เลยค่ะเพราะว่าเราตัดออกไปน่าจะประมาณ 2-3 หน้าเลยก็เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าไม่ได้เปิดโจ่งแจ้งอะไรมากขนาดนั้นนะคะก็ต้องขออภัยตรงส่วนนี้ด้วยถ้ายังไม่จุใจแนะนำไปสอยนิยายของไรเตอร์ได้เลยค่ะอีบุ๊กมีลิงก์แนบเอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง pH 7.14 เล่านิยาย เป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ writer เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอยอีบุ๊กอ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย